Nó chỉ có làm triệu hố có nhìn dây rồi.
ไทยเราไทยตูมา เขาเนาะอย่าอื้อวัวเขาเชื่อที่ก้นโต๊ะหัวก้นโต๊ะนะ nó là con đốพันตรงนะ อีกูlo loกูlo loอย่างเนาะเลยกูน้องจะมาเจ้าเสีย
Giờ này trong phan ở bên chỗ đó vậy.
อย่าไปได้เรื่องเลยเจ้าเนี่ย
À.
ฉังเพียไอ้ชาไทยหางมา
Đi thua.
อย่างรู้เลย ตัวเขาจะไม่ยาต้องเสียตาเนี่ยจริง
Cái luôn này.
ไม่นี่ผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปชมพิธีการพันเบี้ยยางนะครับ ไปพร้อมกันครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้แม่นภรรยาผมพันเบี้ยยางครับ นี่ครั้งแรกที่เราไปทำการปอกเปลือกยางนะครับ ทำแบบนี้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆทุกคน แบบง่ายๆแบบธรรมชาติ นี่แบบง่ายๆนี่แหละ อันนี้มันการปอกเลยครับ อันนี้มันกับกรีดเอาตับพัน แล้วเอายางพันมา พันทำอิฐ เอาตาพันมาติดใส่ แล้วพันกอดเข้าไป ถ้าสองสามหอบแล้วก็ตัดงาใบออก แล้วพันเข้าเข้าไป จนหันแน่นๆ หันแน่นๆให้มันติดดีๆ นี่เหมือนกัน มัดแผ่นยางให้ดีๆแน่นๆ เพื่อบ่ให้น้ำเข้าเวลาฝนตก ยังไงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนกำพันเบี้ยยางครับ อันนี้เป็นตาพันนะครับ เลือดตาพันนี่งามๆจะชี้นะครับ เวลามาพันต้องให้ติดดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเด้อ จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนได้เบิ่งได้ชมให้เรียนรู้นำกันนะครับเดี๋ยวนี้นะ ง่ายๆนะชี้นะเพื่อน อันนี้เป็นแผ่นยางที่เราตัดออกมาเพื่อไปพันเบี้ยยางนะ ขันต้นยางเราใหญ่ๆเนาะ เราก็ได้ตัดแผ่นยางให้ยาวๆ แต่อันนี้เบี้ยยางเราน้อยๆ เราต้องได้ตัดแผ่นยางสั้นๆสิเนาะ ประมาณสองคืบนี่เนาะ อ่า ง่ายๆ อันนี้มันมีดปาดเปลือกยางเนาะ ง่ายๆ เราเอาใบเลื่อยเนาะ ใบเลื่อยน้อยๆหันมาหัดเอา แล้วก็ไปรัดดูก้อนหินหันเด้อ แหลมๆแล้วจะค่อยมาสับมัดเป็นแบบนี้เป็นมีดปาดเนาะ แบบนี้แบบง่ายๆบ่ได้ลงทุนเนาะ นี่ต้นยางน้อยๆเล็กๆสำนี้เนาะครับเพื่อนๆ พอดีเพียงเอวเนาะ เพียงเอียวเพียงบานอันนี้เนาะต้นยางพอดีงามซำนี้ก็ต้นยางก็ประมาณบ่ฮอดปีเดือนนี้หกเดือนบ่นี่เวลาเราจะไปพันเบี้ยยางก็ต้องอนามัยบรบัดต้นยางดีๆสินะเวลาเราเฮ็ดมันก็คือบ่เอาดินปัดดินออกเนาะประมาณแค่นี้เนาะขีดครึ่งๆเกี่ยวเข้ามาเวลาเรากรีดก็ต้องเอาแห้งเด้อปิดตัวปอกยางออกแบบธรรมชาติแบบธรรมชาติแบบง่ายๆทำมันนี่สีเนาะนี่งามๆสีค่อยติดดีอันนี้เป็นตาพันตางามๆสีเด้อเพื่อนๆทุกคนก็แค่ประมาณนี้เนาะตาพันดีๆมันต้องเอาน้ำยางดีๆสิเนาะนี่น้ำยางมันก็ออกหลายๆเนี่ยแต่สีมันต้องเป็นตาพันดีๆแล้วก็บอกเนาะนี่ให้ดีๆซำนี้เนาะแล้วมาจับใส่ปากเอาตะพันเอาเอาพันยางมาพันให้แน่นๆเนาะหอบหนึ่งสองหอบอืมประมาณแค่นี้แล้วก็เอาตาพันมาติดใส่ง่ายเนาะพันแน่นๆแล้วก็ตัดเอางาใบนี้ออกพันให้หั่นตัวนี้ตานี้ให้แน่นๆเด้อตานี่เพชรแดงบุพอแล้วก็ต่ออืมง่ายพันเข้าไปสูงๆสิเวลานี้หั่นแน่นๆฝุ่นตกน้ำบ่ค่อยบ่เข้าเด้อน้ำเข้าแล้วตาพันบ่ติดเลยโอเคสำนี้ Nó cho bé một sai bé phan đông nữa phan đúng đông ยางพารา nữa cho bao lỡ nó là họ cho chỉ thủa đó cho chỉ tao bao nó là họ cởi cho một phan nữa sổ phan
Lúc đó nó thắt luôn chơi rồi. Con chơi chú.
sủa cái sủa ít thì sủa đông là sủa đi cha để để tấn đông là để đi cha nữa họ nó cho nên một khi dễ nữa nè nơi trong gì chứ cho phong dư nó rằng ấy rằng đông là tí nó giống nè
Cho nó chỉ xin chơi cho nó ừ.
nè để để tới giống nè để cái để lấy giống con nè cho đông giống con nè cho đông phả phả đỡ đỡ giống con thì nó nè nó sai bé sủa lút taพันnè lút cầu nè ừ để lấy giống gì nó sẽ con chia khỏi để tuần đầu lúc đầu cầu nó chỉ đà như nó mà thế trong đó lúc đầu cầu nó là đà hậu gì chỉ chỉ trong nó lúc cầu nó là như cho lên được nó nè thôi là cái mà phan họ lúc hộp bầu nó đi phan họ nó tôi yên gì nó có rồi chuyển đó chẳng ở luôn nó chỉ có mà đi mua ờ lúc cầu cho một lo đó nè lúc cầu cho là lo đó thì mình đã có chi chi rồi chỉ chẳng đâu ừ tao là mà nó chia lúc cầu tờ lúc chơi tờ
Thì tôi cô.
ừ đó chỉ tàu chỉ做này đó gì đâu nhưng gì nó sẽ cho phong gì than đúng đông nè tao rồi cái bên mà sai bên sai cho ờ tuần đông thì một pan lấy xe mà lấy em trò có luôn gì nữa nè luôn gì nè tôi dùng nó làm mà mò ya lý tụi nó mà lý pan nó để xí mà cú giờ cú chỉ xài đi nè cú chỉ xài đi thì xí giờ thì có chỉ xài nó mà như giờ có như giờ pan đó lò hay giờ thì ta chấp pan mà cho nó nè cho luôn gì làm mà mò đi nó mà nó thiết li để tàu lò cái giống gì đó họ tụi thì luôn gì là lò giờ đi cho nó nè cho đi cho nó là luôn gì là lò đi cho nó thì để mình chỉ nhỏ nhỏ để nó để tới nó cú cú tụ chuyển động thì để là chỉ trong đó
Giờ lấy giờ tới thành thế này.
พาพาเพื่อนๆทุกคนไปเบิ่งกันเลือกเบี้ยยางพันเด้อ บางคนก็พันไปเลยเนาะบางคนก็ต้องได้ไปเลือก เลือกเอาต้นที่มียอดปรุงมาใหม่สินะ เวลาเขาปอกออกเปลือกมันจะค่อยปอกได้ง่ายแล้วก็บ่ติดเนาะ แต่ว่า ต้นที่เรามันยังบ่ได้ปรุงยอดมาใหม่สินะเวลาเราไปปอกเอาเปลือกมันจะติด เอาตัวเนื้อตัวนี้มันจะติดเอาบ่ง่ายเนาะ เฮ็ดให้เวลาเราพันมีช่วงที่มีเฮ็ดให้มันบ่ติดดีเนาะ แต่สำหรับเจ้าของนี่เจ้าของก็เคยพันมาแล้วเนาะ พอพันมาแล้วถือว่าเจ้าของนี่บ่ได้เลือกเลยมีแต่ต้นที่เป็นตาพันละพันหมดเลยเนาะก็โอเคเนาะ บอกจังซี่ให้ทุกๆคนได้รู้ได้เรียนนันกรรม เวลาเราพันได้ในนี้เนาะก็ประมาณแค่อาทิตย์หนึ่งหาสองอาทิตย์เราคันถ้าเรามาเบิ่ง เรามาเบิ่งเนาะอันนี้ก็ เขียวเขียวเนาะเนาะตาก็เขียวบ่ดำเลยถือว่าโอเคแล้วเนาะ คันเฮามานี่บ่ดีแล้วก็ตานี่เฮาเฮ็ดบ่ดีแล้วมันบ่ติดมาอัดประมาณอาทิตย์หนึงแล้วก็สองอาทิตย์นี้ก็ ตานี่มันจะดำแล้วเนาะมันจะ บ่ติดเนาะ ยอโถเอนี่พันตายเนาะประมาณเลยอีทิตหาอาทิตย์นะ อันนี้ตัวใช้ลูตาเนาะอย่างจัวเสียท้องเปลือลูตาเราจัวหอจอกันเดกาก็เตะเนาะไปเนาะอย่างจัวเสียละเจเตเตติดทันทอเจ ประมาณเลย เปอาทิตย์นะนั่นก็อีนู เปอาทิตย์หมดเจ้า เดเจอีลูลีหาจินเดเจเปอาทิตย์เจก็ตัว เลนดอนอะไรเนาะ เลนดอนเจ จิมตำมังลิจาโดจอนดงนะ。